สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ ขอ2 นาทีแรกนะครับ ลูกค้า ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ ก็ไปเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ @KRN นะครับ KRN นะครับ แล้วก็จะมาพอเพิ่มเพื่อนเสร็จจะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นแผนที่ร้าน YouTube Shopee IG Facebook แล้วก็อัลบั้มใน LINE นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปั๊บนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คืออัลบั้มแล้วนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ มีรูปภาพเพิ่มนะครับ เนี่ยมีรูปภาพเพิ่มนะครับ ดูรูปไม่พอ ไม่ต้องขอแอดมินครับ เลื่อนขึ้นมาเลยครับ YouTube ครับ กดได้เลยจะเป็น YouTube นะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับผมครับผมเอาสำหรับญี่ปุ่นนะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ญี่ปุ่นนะครับ ก็ ตรงนี้นะ คำว่าทั้งหมดนะครับ กดได้เลยนะครับ กดปั๊บ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ อัลบั้มแยก นี่คือทั้งหมดนี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็แจ็ค All Star ดาวคลาสสิก อันนี้ก็อยู่ในคลาสสิกนะครับ ก็ เดี๋ยวกดก่อนคลาสสิกนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ย เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้นี้ อันนี้คือคลิปนี้นะครับ สีเทานะครับ หมดไปแล้ว แต่เดี๋ยวผมลงสต็อกให้นะครับ ผมลงไว้แค่เบอร์ละคู่นะ ก็คือสีเทานะครับ ก็เดี๋ยวผมลงคลิปข้างล่างไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอยู่นี่นะครับ อ่ะ ตรงนี้ลูกค้าคนนี้ซื้อสดเลยนะครับ คือซื้อเต็มเลย 3,990 บาทนะครับ เพราะเขาซื้อในไลน์นะครับสมมุติว่าผมเอาปุ๊บเลื่อนมาข้างล่างสุดเป็น Made in Japan ใช่ไหม ตัวพวกนี้มีจริงนะครับ ลูกค้า พวก Addict อะไรพวกนี้ ตัวแปลกๆเนี่ยมีที่ญี่ปุ่นมีนะครับ ผมสั่งเนี่ยพวกนี้ผมสามารถสั่งให้ได้เลยนะครับ มีของนะครับ ก็แพงนิดนึงนะครับ ก็ 13,000 14,000 16,000นะครับ จะเป็นของตัวเก่าของญี่ปุ่นนะครับ อย่างพวกนี้นะครับ คือมีของเลยนะครับ ผมไม่ลงรูปเล่นๆนะครับ ลูกค้าสั่งได้เลยนะครับ พวกนี้ตัวแปลกๆนะครับเนี่ยกล่องแบบนี้นะครับ ผมขายมือหนึ่งนะครับ ไม่ขายมือสองนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยผมได้เยอะแล้วนะครับ อย่างพวกนี้ แจ็คญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เอาโทษที เนี่ยผมมี YouTube ให้นะครับ มี YouTube ให้นะครับ อันนี้เป็น Made in Japan นะครับ ไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็พวกสีเนี่ยผมก็มีกดหมดแล้วล่ะมั้ง สีครีมเนี่ยมียัง มีแล้วนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยปุ๊บ มี YouTube ให้นะครับ กดได้เลยจะเป็น YouTube
สวัสดีครับ
ประมาณนี้นะครับ
นะครับ
ก็ ในระบบจบที่เดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ <coughs> ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ คือเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ คือคลาสสิกเนี่ยบ้านเรามี3สีใช่ไหมมีดำมีขาวมีกรมนะครับ ผลิตตลอดนะครับคำว่าผลิตตลอดคือหมดแล้วก็คือสั่งใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ผลิตตลอดนะครับ สีอื่นผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลย อย่างพวกสีเทาอย่างเงี้ยคลาสสิกไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่พวก70ใช่ไหมครับ คลาสสิกสีแดงสีดำล้วนขาวล้วนก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกของปลอมไปนะครับ ที่มีขายนะครับ ของแท้ ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ทำซ้ำสองนะครับ อาจจะแบบ2ปีทำทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีนะครับ สีแดงกับสีดำล้วนเนี่ย ผมบอกเลยว่าจะมีมาอีกเดือน10ปี2566นะครับ ราคานะ 2,600 บาท เกือบเท่า70เลย ตัวคลาสสิกเนี่ย 2,400 บาท รอไว้เลยนะครับ รอเลยนะครับ 2,400 บาทนะครับ กับ 2,600 หุ้มกับไม่หุ้มนะ มาเดือน10แน่นอน พร้อมกันทุกสาขาในประเทศไทยนะครับ <coughs> อ่ะ ก็ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะ ก็เป็น converse.japan นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 สีนะครับ ที่ผลิตตลอดนะครับ ขาวครีมดำกรม แดง เลือดหมู เทา ดำล้วนนะครับ คือสามารถสั่งได้เลยนะครับ ก็รอ 30 วันบวกลบ บางคนก็ 25 วันนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นสีเทานะครับ สีเทาเลยนะครับ สีตามรูปเลยนะครับ ก็ เป็นสีคลาสสิก ไม่ใช่สีพิเศษนะ สีคลาสสิกของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็จะหัวโตนิดนึงเห็นไหมสีขาวเนี่ย มันจะบวมขึ้นมา บ้านเราก็จะแบนลงไป อย่างนี้นะครับ บางๆลง อันนี้ก็ soft จะหนานิดนึงนะครับ soft จะหนานิดนึง ก็ คือ มันจะหนัก มันจะหนักนะครับ <coughs> ใครที่เคย รุ่นเก่าๆที่ขายที่ใส่งานไทยอ่ะคือแบบนี้เลย นี่คือแบบงานไทยเลยนะครับ จะหนักๆหนักๆถึกๆนะครับ ก็อันนี้คือกล่องญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็คือ original ดั้งเดิม คือมันก็เหมือนงานไทย งานไทยสมัยเก่าที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ฟอนต์แบบนี้ตัว C อย่างนี้นะครับ วงกลมนะครับ นี่คืองานกล่องงานไทยเลยง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีบอก canvas ผ้า canvas นะครับ รุ่น All Star OX คือไม่หุ้มข้อ High คือหุ้มข้อนะครับ รหัสสินค้าสีนะครับแล้วก็ไซส์ ญี่ปุ่นก็จะมีไซส์2ไซส์เท่านั้นจะเข้าใจง่าย ไซส์ US กับ CM JPN คือ CM คือความยาวเท้านะครับ เวลาสั่งของให้สั่งเป็น CM นะครับ ความยาวเท้าประเทศผลิตนะครับ ก็ คือวัสดุเนี่ย ทำไมถึงแพงนะครับคือจริงๆมันก็ไม่แพงหรอกมันแพงค่าส่งนะครับคือ บ้านเราไม่มีก็ต้องหาที่อื่นมา ร้านค้าก็พยายามหาที่อื่นมาให้ลูกค้าแต่ลูกค้าก็ต้อง pre-order นะครับมันเอามาตุนแล้วมันไม่ไหวนะครับเพราะมันแพงนะครับคือค่าส่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะค่าส่งมันแพง 700-800 ต่อกิน1กิโลนะครับรองเท้าก็1กิโลแล้วนะครับเฉพาะค่าส่งนะ ก็ คือคุณภาพเขาดีนะครับคือยางเขาเนี่ยวัสดุอะไรพวกนี้ผ้าแคนวาสเนี่ยจะหนากว่าบ้านเรานะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยมันจะดูถึกๆกว่านะครับคือง่ายๆคือเหมือนงานไทยสมัยก่อน นะครับวัสดุแบบนี้คือยางเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหนากว่าบ้านเราบ้านเรามันก็จะบางลงไปเลยนะครับตรงนี้จะกดแทบจะไม่ลงเลยคือมันแข็งนะครับเพราะว่ามันหนานะครับ ขอบผ้าเหมือนเดิมนะครับญี่ปุ่นทุกรุ่นต้องเป็นขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ ขอบผ้านะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเด็กรองเท้า กีฬารองเท้าดาวแจ็คพวกนี้คือเป็นขอบผ้าหมดเลยนะครับไม่มีขอบยางนะครับ ก็ แล้วก็ฟอนต์เดิมนะครับฟอนต์เดิมคือโลโก้เดิมนะครับ All Star นะครับ บ้านเราก็จะมีคำว่า Converse อยู่ข้างบนนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ย original คือดั้งเดิมทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมด คือง่ายๆคือ 70-80 ปีก็คืออย่างเงี้ยต่อไปก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนเดิมก็คือ original นะครับ คือมันคลาสสิก ดั้งเดิมนะครับ จะเป็นสีเทานะสีเทาเลยสวยเลยนะครับสีเทา สีเทาจะเทาสว่างนะไม่ใช่เทาเข้มนะครับ <coughs> มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ มีผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เหมือนทั่วไปนะครับเหมือนทั่วไปเหมือนผ้าแคนวาสทั่วไปเหมือนบ้านเราสมัยก่อนอะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้เป็นนวมข้างในแล้วเป็นซับข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับฟอนต์อย่างที่ผมบอกนะฟอนต์เดิมตัว C จะเป็นตัวเหลี่ยมเห็นไหม สมัยใหม่ก็จะเป็นโค้งหมดแล้วนะครับมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ คือง่ายๆก็เหมือนงานไทยทุกอย่างนะครับ ประเทศนะครับประเทศก็อินโดอยู่แล้วนะครับประเทศอินโดนะครับ คือผมพูดว่า Make in J ผมพูดว่า Classic Japan เพราะว่า Japan ออกแบบ กำหนดวัสดุกำหนดผ้ากำหนดเชือกกำหนดคุณภาพกาว วัตถุดิบทั้งหลาย ให้ญี่ปุ่นผลิตแล้วเอามาขายในญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นไม่มีขายนะครับ ไม่ใช่มีขายที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่มีขายนะครับเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นผมก็เลยเรียกว่าญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan มีไหมก็จะเป็นกล่องสีแดงอันนั้นผมมีหลายสีแล้วนะครับก็อย่างที่ผมทำคลิปเอาไว้ให้เมื่อกี้นี้นะครับแรกๆอ่ะลองไปเลื่อนดูนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ญี่ปุ่นนะ อ่ะก็ มีอะไรอีกไหมก็ไม่มีเนาะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนบ้านเราเนี่ย แต่คือมันเป็น original คือดั้งเดิมมันมีแค่ All Star นะครับ มันไม่มีคำว่า Converse ข้างบน ก็คือเหมือนส้นตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันก็ คือมันถึกอะง่ายๆเลยคือมันถึก คือผมพูดตรงๆนะ ลูกค้าเคยใส่รองเท้าแบบ จะพูดว่าไงอะ เก่าๆอะมันไม่เชิงเก่าอะมันจะมีกลิ่นของความเป็นความเก่าอยู่ข้างใน นะครับ มันจะมีกลิ่น แต่รองเท้าบ้านเราสมัยใหม่เนี่ยคือไม่มีกลิ่นนะครับ งานไทยมีกลิ่นนะครับ ผมพูดเลย ไม่รู้กลิ่นอะไร คือกลิ่นเดียวกันเลยอ่ะ มันจะมีกลิ่นเดียวกันเลยนะครับ ผมนึกไม่ออกแต่คือญี่ปุ่นทุกรุ่นเลยนะที่ผมสัมผัสมาเนี่ย คือมันจะมีกลิ่นของเขาอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นอับก็ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นกลิ่นอะไรเขาไม่รู้อะคือใครมีงานไทยอยู่อะลองไปดม อาจจะเป็นที่พื้น ที่ซอฟพื้นอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีกลิ่นจริงๆนะครับ ผมเคยดูคลิปอเมริกา ที่เขาไป พวกไนกี้อะไรพวกนี้เหมือนกันเลย เขาบอกว่าใช้ดมกลิ่นเอา มันจะมีกลิ่นของรองเท้าเป็นเอกลักษณ์เลยว่าอันนี้คือแท้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ จริงๆ มันจะมีคนคนหนึ่งที่อเมริกาชอบไปตระเวนหาพวกไนกี้เก่าๆราคาแสนสองแสนอะไรเงี้ย เขาก็จะมาทำวิธีให้แล้วอเมริกาก็จะมาบอกว่าเอ้ยดูยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละนะครับ ลองไปดูนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ผมขายมือหนึ่งนะครับ ไม่ขายมือสองนะครับ คือได้กล่องทุกคนนะครับ คือเดี๋ยวนี้ลูกค้าเริ่มแปลกๆมาอีกแล้วได้กล่องด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องได้กล่องอยู่แล้วนะ ของแท้ของปลอมมันก็ได้กล่องนะครับ ไม่ใช่มือสองนะที่มือสองที่ไม่มีกล่องใช่ไหม ก็แบบนี้นะครับ แล้วก็กระดาษห่อนะครับ กระดาษห่อก็จะตีคำว่า Converse ยาวมาเลยนะครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่อยากแกะแล้วเพราะว่าของลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ก็จะเป็น Converse ยาวมาเลยทั้งแผ่นเลยนะครับ ใครชอบสนใจทักมาได้เลยนะครับ ก็ มัดจำ อย่างตัวนี้ลูกค้าซื้อสดใช่ไหม มัดจำ 3,990 มัดจำ 2,500 2,500 นะครับ 2,500 ของมาจ่ายเพิ่มอีก 1,490 นะครับ ผมไม่มีบวกเพิ่มแล้วค่าส่งผมก็ออกให้นะครับ เพราะว่ามันก็แพงอยู่ผมก็จ่ายอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับลูกค้า ใครชอบสนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับงั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ